บรรยากาศที่จังหวัดสตูลกันมานะครับ ผู้ปกครองเองก็พาบุตรหลานมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า รับเปิดเทอมครับ บรรยากาศการฉีดวัคซีนสำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี แล้วก็ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีนะครับทั้งเข็มแรกแล้วก็เข็มสองที่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีอำเภอเมืองจังหวัดสตูลก็มีบรรดาผู้ปกครองเนี่ยครับพาบุตรหลานมาเข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงหัวเช้าเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียนนะครับโดยนักเรียนที่มารับบริการครั้งนี้ได้ลงทะเบียนผ่านสถานศึกษาหรือสถานพยาบาลไว้ร่วมสามร้อยคนด้วยกันนอกจากนี้ยังมีบริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์และโมเดอร์นาให้กับผู้ปกครองและพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไว้นะครับรวมถึงทางที่ walk in เข้ามาทางเข็มหนึ่งเข็มสองแล้วก็เข็มสามทางนี้โรงพยาบาลสตูลจะเปิดฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีทุกวันอาทิตย์เวลาแปดครึ่งนะครับถึงเวลาบ่ายสามโมงเย็นครับ
สำหรับภาพรวมการฉีดวัคซีนนักเรียนในพื้นที่จังหวัดสตูลอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีฉีดไปแล้วนะคะร้อยละเก้าสิบส่วนอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีฉีดไปแล้วร้อยละห้าสิบค่ะครูและบุคลากรทางการศึกษาก็ฉีดแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบนะคะเราก็ได้มีการรณรงค์อย่างต่อเนื่องเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้ารับการฉีดวัคซีนให้ครบทุกคนค่ะส่วนการเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ใช้มาตรการประเมินไทยเซฟไทยให้คุณครูนักเรียนแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาทำการประเมินอย่างน้อยในสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเพื่อปฏิบัติตามมาตรการ หก หก เจ็ด ก็คือดำเนินการ หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริมและ เจ็ด มาตรการแคมค่ะเพื่อจะให้การเปิดเทอมครั้งนี้เป็นไปด้วยความปลอดภัยแล้วก็ใกล้เคียงกับสถานการณ์ปกติมากที่สุด
อืม
หากสถานศึกษาไหนที่ยังไม่พร้อมก็ให้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ไปก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ
แต่ว่า